วันนี้มาดูสวัสดีครับ วันนี้มาดูมุกทองกันครับ เริ่มโตแล้วครับ มุกทอง ออกมาใหม่ๆสีอาจจะเป็น copper บ้างมุกทองบ้างนะครับ โอ้ว้าว มีตัวผู้หลายตัวอยู่นะครับเนี่ย คอกนี้ติดน้อยแต่ก็โอเคนะครับ ปลาสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ค่อยๆเลี้ยง ค่อยๆสะสมสายพันธุ์ ค่อยๆพัฒนาสายพันธุ์ไปครับ พ่อเขาสวยนะครับ พ่อเขาเป็นมุกทอง เกล็ดดีมาก เริ่มโตแล้วครับ มุกทองของฉัน โอ้ ปลากัดมุกทอง คอกนี้น่าจะได้หลายกระตังนะครับ ถ้าขาย แต่ผมคงไม่ได้ขายแล้วครับ ผมเลี้ยงเล่นๆ เลี้ยงเพื่อความสวยงาม เพื่ออนุรักษ์ปลากัดไทยให้อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ปลากัดไทยเป็นปลากัดที่เป็นปลาประจำชาติไทยไปแล้วนะครับ ทุกวันนี้สวยงามครับ ดูฮะ ดูความสวยงามของเขาครับ คนไทยนี่เก่งครับ พัฒนาปลากัดได้สวยงามมาก เมืองนอกยังสู้ไม่ได้นะครับ พัฒนาสู้ปลากัดเมืองไทยไม่ได้นะครับ คนไทย inbreed เก่งมากเลยครับ ต้องยอมรับนะครับเรื่องการ inbreed ปลากัดนี่ ทางภาครัฐสนับสนุนนะครับ ปลากัดไทยต้องดังไกลไปทั่วโลกเลยครับ งดงามซะยิ่งกระไร beautiful beautiful black gold baby black gold กำลัง baby baby โอ้ สวยจริงๆ เกล็ดงามดีจัง รอให้โตสักหน่อยจะอาจจะลอก ลอก ลอกเกล็ดออกมานะครับ นะฮะ เริ่มงามครับ เริ่มมีเกล็ดงามดีฮะ สมบูรณ์ดีฮะ ปลาแข็งแรง คอกนี้ติดแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ มือใหม่หัดเพาะ อ่า เดี๋ยวปล่อยลงคืนบ่อก่อนนะครับ มาดูหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ ประมาณยี่สิบสี่ตัวนะครับ โอ้ อ่า ลงบ่อแล้วครับ น้องลงบ่อแล้ว โอ้โห ยังไงครับ กินลูกไรกันใหญ่นะครับ ตอนนี้ให้ลูกไรกิน โอ้ว่ายกันใหญ่นะครับ งดงามครับ มุกทอง มุกทอง โอ้ย น้องสวยมาก ภูมิใจมากครับ เพราะได้คอกนี้สำเร็จ ทำสำเร็จ พยายามทำตั้งหลายครั้งเพิ่งจะได้คอกนี้ครับ Beautiful Beautiful ปลากัดไทย อยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ เจ้าปลากัดน้อยแสนสวยของฉัน I love ปลากัดฟิชกัด <laughs> ขอบคุณครับที่เข้ามาชมคลิป ดูฮะดูฮะความแข็งแรงของเขา โอ้โห ผิวผิวอย่างผิวอย่างพลิ้ว เนี่ยฮะปลากัดไทย แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ งดงามครับงดงาม โอ้โห โอ้โห ตัวผู้ตัวผู้ โอ้โห ว้าว อื้อหือ ได้กินลูกไรกันใหญ่แล้ว งดงามที่ยิ่งอะไร เนื้อกินลูกไร โอ้โห ปลากัดไทย สวยสวยสวย สุดยอด ชอบมาก ถ้าใครชอบปลากัดเหมือนผมก็เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบกดกระดิ่งไว้นะครับ ติดตามใช่กดแชร์ ถ้ารักปลากัดเหมือนกันก็เลี้ยงเขาให้มีความสุขนะครับ เลี้ยงปลากัดเขาก็ให้ความสุขเราครับ ดูความสวยงามของเขา เขาก็ให้ความสุขกับเรา เราก็เลี้ยงเขาให้มีความสุข ว้าว ขอบคุณครับที่เข้ามาดู สวัสดีครับ